ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ กับดิฉัน ดร.จริยา สอนมยุราค่ะ คุณผู้ฟังคะ เสียงแห่งปัญญาเป็นรายการหนึ่งในโครงการพระธรรมสุภาษิต ซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รายการนี้จะนำคุณผู้ฟังไปพบกับความรู้และข้อคิดที่ให้กำลังใจมากกว่านั้นนะคะ ยังมอบทักษะในการคิดและแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้นะคะ อาจารย์มีประเด็นที่น่าสนใจมาคุยกับคุณผู้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวของมิตรภาพ การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจยินดี คุณผู้ฟังคะ มิตรภาพที่ดีสร้างชีวิตเราค่ะ เพราะว่าในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เราไม่อาจรู้ได้ว่าชีวิตของเรา นิสัยของเรา ความเป็นตัวตนของเราจะไปสัมผัสแตะต้องหัวใจของใครบ้าง เช่นเคยนะคะ อาจารย์มีเรื่องเล่ามาฝากซึ่งหนุนใจคุณผู้ฟังมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องเล่าที่นำมาจากเรื่องจริงนะคะ พนักงานคนหนึ่งของโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ให้ความช่วยเหลือสองสามีภรรยาที่ชรา ซึ่งกำลังหาห้องพักเพื่อหลบฝนและพายุในค่ำคืนหนึ่งค่ะ แต่เขาทั้งสองก็พบว่าห้องพักเต็มค่ะ แต่พนักงานคนนั้นก็ได้เสียสละห้องนอนของเขาให้กับสามีภรรยาคู่นั้นนะคะ และหลังจากนั้นไม่นานนะคะคุณผู้ฟัง พนักงานโรงแรมคนนั้นก็ได้รับการติดต่อจากชายชรา ให้เป็นผู้จัดการโรงแรมที่ใหญ่โตมีชื่อเสียงในเมืองนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ชายชราผู้นั้นได้สร้างขึ้นมาค่ะ น่าสนใจและน่าติดตามใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง อดใจรอฟังเรื่องราวกันต่อนะคะในช่วงหน้า ช่วงนี้ฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะไกลสุดไกลแสนไกล และฉันก็คงจะไปได้เพียงแค่ครึ่งทาง ในวันที่ฉันได้จับมือของเธอครานั้น ฉันเหมือนได้เห็นทางเดินสู่หัวใจ แต่จากตรงนี้ จะอีกไกลไหม จากมือเธอนั้นไปสู่ใจ ฉันไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหร เพราะมันดูแสนจะยาวไกล ไกลสักเพียงไหน ฉันไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหร ฉันเองก็พร้อมจะก้าวไป จะไปสู่กลางใจเธอ แต่จากตรงนี้ อีกไกลไหม จับมือเธอนั้นไปสู่ใจ ฉันไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหร เพราะมันดูแสนจะยาวไกล ไกลสักเพียงไหน ฉันไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหร ฉันเองก็พร้อมจะก้าวไป จะไปสู่กลางใจเธอ แต่จากตรงนี้ อีกไกลไหม จับมือเธอนั้น ไปสู่ใจ ฉันไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหร เพราะมันดูแสนจะยาวไกล ไกลสักเพียงไหน ฉันไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไห ฉันเองก็พร้อมจะก้าวไป จะไปสู่กลางใจเธอ
คุณผู้ฟังคะ พูดถึงเรื่องของการให้ซึ่งเป็นประเด็นเรื่องราวที่อาจารย์นำมาพูดคุยในวันนี้ การให้นับว่าเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ในการดำเนินชีวิตของคนคนหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะเป็นการให้ที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแม้ ให้ด้วยใจยินดี ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆจากผู้รับค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ ต้องให้ทรัพย์สินให้เงินทอง เราให้รอยยิ้ม ให้มิตรภาพ ให้กำลังใจ ก็ถือว่าเราได้มีส่วนทำให้คนรอบข้าง มีความสุขแล้วล่ะค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อเราให้เราจะมีความสุขเช่นกันค่ะ การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับค่ะ ให้เราไปฟังน้องๆกันนะคะว่า การที่น้องๆสร้างมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนๆ คนรอบข้าง นับว่าเป็นการให้อย่างหนึ่งค่ะ น้องๆคิดว่าการสร้างมิตรภาพนั้นมีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของน้องๆหรือไม่อย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความคิดค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
สำหรับผมนะครับการสร้างมิตรภาพนะครับมันดีนะครับก็คือมันทำให้เราได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเหมือนกับการสร้างบ้านนะครับเราไม่อาจสามารถสร้างคนเดียวได้นะครับแต่ถ้าเรามีเพื่อนหรือว่ามีคนที่คอยช่วยเหลือเรานะครับผมจะทำให้เราสามารถทำงานอะไรก็ตามมันจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะมิตรภาพนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับหนูนะคะคือมิตรภาพระหว่างเพื่อนนะคะหนูคิดว่ามันมีประโยชน์มากเพราะว่าถ้าเราจะมีเพื่อนแล้วใช่ไหมคะเราต้องมีมิตรภาพร่วมกันแล้วเราถึงจะทำงานร่วมกันแล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
สำหรับผมนะครับสำหรับมิตรภาพแล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในวัยไหนก็ตามนะครับหรือว่าองค์กรคำว่ามิตรภาพนั้นคือคุณธรรมหรือภาวะที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับตั้งแต่วัยเด็กจนถึงผู้ใหญ่นะครับมิตรภาพเป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์มีความสุขเรียนรู้ข้อผิดพลาดฟันฝ่าอุปสรรคอย่างไม่โดดเดี่ยวนะครับมนุษย์ไม่อาจสามารถอยู่คนเดียวได้นะครับโดยปราศจากคำว่าเพื่อนหรือมิตรภาพนะครับมิตรภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ด้วยการมองเห็นคุณค่าของกันและกันครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคง แล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง เกิดจากคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้เธอหานสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอครางถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
คุณผู้ฟังได้ฟังความคิดเห็นของน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างมิตรภาพไปแล้วนะคะว่ามีประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของน้องๆกันอย่างไร มิตรภาพสร้างชีวิตค่ะคุณผู้ฟังสร้างชีวิตพนักงานคนหนึ่งในโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งของเมืองฟิลาเดลเฟียที่ประเทศสหรัฐอเมริกาให้เป็นผู้จัดการโรงแรมที่ใหญ่โตหรูหรามีระดับในเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกามาแล้วนะคะ ให้เราไปฟังเรื่องเล่านี้กันนะคะในช่วงเสียงแห่งปัญญาค่ะ
ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
หลายปีที่ผ่านมาในคืนที่ฝนตกหนักและมีพายุชายชรากับภรรยาของเขาเดินเข้ามาในล็อบบี้ของโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองฟิลาเดลเฟียประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งสองมองหาที่พักสำหรับคืนนั้นและได้เดินมาที่แผนกต้อนรับ ชายชราได้ถามพนักงานว่า เป็นไปได้ไหมครับที่เราสองคนจะพักที่นี่มีห้องว่างไหม พนักงานได้ตอบเขาด้วยรอยยิ้มและสุภาพว่าช่วงนี้มีการประชุมถึง3งานในเมืองนี้ดังนั้นห้องพักจึงเต็มหมดครับ และพนักงานก็พูดต่อไปว่าแต่ผมจะไม่ปล่อยให้ท่านทั้งสองคนต้องออกไปเผชิญกับฝนและพายุในช่วงเวลาค่ำมืดอย่างนี้ หากท่านทั้งสองคนไม่รังเกียจท่านสามารถนอนในห้องพักของผมได้ครับ มันไม่ใช่ห้องที่ใหญ่โตหรือดีมากเท่าไหร่นักแต่มันก็สามารถทำให้ท่านรู้สึกสะดวกสบายได้สำหรับค่ำคืนนี้ครับ เมื่อสามีภรรยาได้ฟังเช่นนั้นเขาทั้งสองก็ปฏิเสธข้อเสนอของพนักงานโรงแรมแต่พนักงานก็ยังคงยืนยันว่าเขาทั้งสองไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาเลย จึงทำให้ทั้งสองตกลงที่จะพักในห้องของพนักงานโรงแรม รุ่งเช้าชายชราได้ชำระเงินค่าห้องให้พนักงานโรงแรมและก็พูดกับเขาว่า คุณเป็นพนักงานที่ใจดีคุณน่าจะเหมาะสมกับการเป็นเจ้านายที่โรงแรมใหญ่ๆบางทีในช่วงเวลาหนึ่งฉันจะสร้างโรงแรมให้คุณดูแลก็ได้นะพนักงานโรงแรมมองไปที่เขาทั้งสองพร้อมกับรอยยิ้มแห่งมิตรภาพและทั้งสามก็พูดคุยกันด้วยความสนุกสนานในช่วงที่ชายชราขับรถเพื่อมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางนั้นเขาได้พูดคุยกับภรรยาถึงพนักงานโรงแรมคนนั้นและทั้งสองคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าพนักงานคนนั้นเป็นคนดีเป็นมิตรและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นซึ่งไม่ใช่ง่ายที่เราจะพบเห็นคนเช่นนี้2 ปีผ่านไป พนักงานโรงแรมเกือบจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนที่ฝนตกและพายุแรงแต่วันหนึ่งเขาก็ได้รับจดหมายจากชายชราคนนั้น ชายชราได้ขอให้เขาไปเยี่ยมที่เมืองนิวยอร์กพร้อมจัดการซื้อตั๋วเครื่องบินให้เขาด้วย เมื่อเขาไปถึงนิวยอร์กชายชราก็พาเขาไปที่หัวมุมถนนแห่งหนึ่งชายชราชี้ไปที่ตึกสูงใหญ่ตระการข้างหน้าที่สร้างด้วยอิฐสีแดงสวยงามมากและเขาก็ได้บอกกับพนักงานโรงแรมว่านั่นไงโรงแรมที่ฉันได้สร้างขึ้นมาให้คุณบริหารพนักงานโรงแรมตกใจและพูดว่า ท่านพูดเล่นหรือเปล่าครับแต่ชายชราก็ยังพูดต่อว่าเปล่านะ ฉันไม่ได้พูดเล่นเลย ชายชราผู้นั้นก็คือ วิลเลียม วอลดอฟ แอสเทอร์ และโรงแรมนั้นก็มีชื่อว่าโรงแรมวอลดอฟ แอสทอเรีย พนักงานโรงแรมคนนั้นที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการก็คือจอร์จ ซีโบ
คุณผู้ฟังคะ เรื่องเล่านี้นะคะ เป็นเรื่องเล่าเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้กำลังใจหนุนใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันและกัน เพื่อการดำเนินชีวิตร่วมกันในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะ คุณผู้ฟังคะ พนักงานโรงแรมคนนี้ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยค่ะว่า เขาจะได้เป็นผู้จัดการของโรงแรมที่มีชื่อเสียงของโลก สิ่งที่เขาทำ เขาช่วยเหลือสามีภรรยาคู่หนึ่ง ให้มีห้องพักได้หลับนอนในค่ำคืนที่หลบฝนและพายุแรง โดยเขาเสียสละห้องพักของเขาให้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือที่เล็กๆน้อยๆที่ใครก็น่าจะเสียสละทำกันได้ใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง แต่การกระทำของเขา การมอบมิตรภาพที่ดี การให้ด้วยใจยินดีนั้น ได้สัมผัสแตะต้องหัวใจของสามีภรรยาคู่นั้นเป็นอย่างมากค่ะ จากมิตรภาพที่เขามอบให้ผู้อื่นในครั้งนั้น ส่งผลให้เขามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นชัดเลยค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อสามีภรรยาคู่นั้นได้เชิญเขาให้เป็นผู้จัดการดูแลโรงแรมที่เขาสร้างขึ้นในนครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ปัจจุบันโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่มีระดับคนดังที่มีชื่อเสียงมากมายเข้าพัก ตั้งแต่ระดับประธานาธิบดีจนถึงซูเปอร์สตาร์คนดังเลยค่ะ ต่อมาโรงแรมนี้ก็ได้ขยายบริการมากกว่า 30 แห่งทั่วโลกค่ะ ที่เมืองไทยเราก็มีนะคะ อยู่ที่กรุงเทพค่ะ ชื่อว่าโรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพค่ะ เป็นโรงแรมสุดหรูระดับ 5 ดาวแห่งแรกในตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งตั้งอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ให้เรามีความกล้าที่จะสร้างมิตรภาพที่ดีกับผู้ที่เราพบเห็นค่ะ พร้อมมีใจยินดีที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือในยามยากลำบากค่ะ คุณผู้ฟังคะ การมีมิตรภาพที่ดีกับชีวิตของผู้อื่นที่เราพบเห็นนั้น เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะเราไม่อาจรู้ได้ว่าชีวิตของเรา นิสัยของเรา ความเป็นตัวตนของเราจะไปสัมผัสและแตะต้องหัวใจของใครบ้างในวันหนึ่งค่ะ
เก็บอยู่ในใจ ไม่พอต้องแบ่งออกไป เรื่องราวความรักมากมาย พระเจ้าประทาน
คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom อยู่ค่ะ วันนี้มีข้อคิดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการให้มิตรภาพที่ดีกับผู้อื่นมาฝากค่ะ เมื่อเราให้แล้วเราก็จะได้รับพระพรสิ่งที่ดีงามกลับมาในชีวิตแน่นอนค่ะคุณผู้ฟัง นั่นก็หมายความว่าหากเราต้องการมีชีวิตที่เป็นพรและรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้เราคิดเสมอว่าสิ่งที่เราให้ออกไปคือสิ่งที่เราจะได้รับกลับมานั่นคือความสุขความชื่นชมยินดีที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ อย่าให้เราคาดหวังว่าเราจะได้รับสิ่งตอบแทนหรือผลประโยชน์จากการที่เราได้ให้ค่ะเพราะนั่นเป็นการให้แบบที่มีเงื่อนไขค่ะเพราะเมื่อผู้รับไม่ตอบแทนเราไม่ให้ประโยชน์กับเราเราก็จะรู้สึกไม่ดีผิดหวังไม่มีความสุขค่ะ คุณผู้ฟังคะถ้าเราให้สิ่งที่ดีก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ถ้าเรายิ่งให้เราก็จะยิ่งได้รับค่ะ เราให้มากเราก็มีโอกาสได้รับมากค่ะ อย่าลืมนะคะในเรื่องของการให้อย่าให้เราให้เพราะเราอยากได้รับสิ่งตอบแทนค่ะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังข้อคิดคำสอนจากพระธรรมสุภาษิตกันค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วง Proverbs of the Day ค่ะ
ช่วง Proverbs of the Day.
มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก พระธรรมสุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 17
คุณผู้ฟังคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเสียงแห่งปัญญากันแล้วล่ะค่ะและเวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคะการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับค่ะถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะให้เราก็ไม่สามารถให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนอื่นได้นะคะ การให้ทำไม่ยากค่ะให้เราทำความดีต่อกันค่ะด้วยการให้ความสุขแก่เพื่อนสนิทมิตรสหายคนในครอบครัวคนในที่ทำงานรวมถึงผู้อื่นด้วยนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา และอย่าลืมนะคะที่เราจะมอบมิตรภาพให้กับคนรอบข้างและผู้คนที่เราพบเห็นด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะรายการเสียงแห่งปัญญารายการที่เป็นเสียงที่จะนำคุณผู้ฟังให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความหมายและเต็มล้นด้วยคุณค่าทางปัญญามีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระและความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมิตรภาพสร้างชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะคะเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50000เขียนที่มุมซองด้วยนะคะว่ารายการเสียงแห่งปัญญาค่ะจะส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ @voiceofpeace.org ค่ะ หรือจะสะดวกโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 053-242-654 ค่ะ และหมายเลข 053-260-627 ค่ะ ทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆและของที่ระลึกน่ารักน่ารักส่งไปให้ทุกท่านเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ นอกจากนี้แล้วทางเรายังมีบทเรียนมากมายที่มีเนื้อหาที่เป็นเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเรียนผ่านทางไปรษณีย์ได้นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ ดิฉันดร.จริยาสอนมยุราและทีมงานเสียงแห่งปัญญาเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้สันติสุขครอบครองหัวใจ ไม่คิดกังวล ไม่ว่าอะไร ฝากให้พระองค์ให้ทรงดูแล ตลอดไป ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้ามา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจ มารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆ ทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้ามา
เมื่อรักต้องการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจ เมื่อรักการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆ ทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ สันติสุขที่เหนือ ความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ